เหมือนเหมาถนนเส้นนี้เลยนะ ขับอยู่คนเดียว สวัสดีครับ การเดินทางไปจังหวัดอุทัยในครั้งนี้เป็นการพิสูจน์ตัวเองว่าการเที่ยวคนเดียวเหงาจริงไหม เส้นทางที่ผมใช้หลักๆก็คือถนนสายเอเชียนะครับ เป็นเส้นทางที่ใช้ขึ้นเหนือจะมาทางจังหวัดอยุธยาอ่างทองสิงห์บุรี แต่การมาจังหวัดอุทัยเนี่ยสามารถมาได้2ทางนะ จะมาจากทางนนทบุรีเข้าสุพรรณบุรี เป็นเส้นทางเลี่ยงเมืองทางนี้ก็ได้นะครับ แต่ว่าผมจะใช้เป็นเส้นทางมาอยุธยาอ่างทองแทนนะครับ แล้วก็จะมาเข้าตรงถนนมโนรมชัยนาท ส่วนตรงนี้จะแตกต่างจาก GPS นิดนึง ก็คือทางตรงมาทางนี้นะฮะ แล้วก็เลี้ยวตาม GPS อีกเส้นหนึ่งนะครับ มาตรงนี้ ผมจะขับเรียกว่าอ้อมนิดนึงก็ได้นะครับ ผมก็ใช้เส้นทางประมาณนี้ การเดินทางทั้งหมดระยะทางโดยประมาณ 280 กว่ากิโลเท่านั้นเองนะฮะ ไม่เกิน 300 ก็ถือว่าไม่ได้ไกลมาก ในนี้เขียนว่า 4 ชั่วโมง แต่ผมใช้เวลาประมาณ 6 ชั่วโมงนะ เพิ่งขับเลยปทุมมาตรงแยกบางปะอินนี่เองนะครับ ง่วงซะแล้ว เดี๋ยวขอแวะปั๊มก่อน วันนี้เป็นวันชิลๆไม่ได้รีบร้อนอะไรมาเช้าที่จังหวัดอยุธยาพอดี ท้องฟ้าสวยมาก พอขับมาได้ 2-3 ชั่วโมงก็มาถึงจังหวัดชัยนาทแล้วยังไม่ทันเมื่อยเลยถือว่าเร็วนะ อีก 39 กิโลถึงจังหวัดอุทัยธานี มีป้ายอุทัยตรงไปไวกว่า แต่ว่าผมจะเลี้ยวซ้ายไฟแดงข้างหน้าไปทางมโนรม เดี๋ยวจะพาไปดูถนนสวยๆของที่นี่ ผมว่าอุทัยเป็นจังหวัดที่เดินทางมาง่ายนะ จากไฟแดงที่พระราม 9 มาเจอไฟแดงอีกทีก็ที่ชัยนาทนี่เลย ถ้าใครจะแวะวัดท่าซุงมาทางนี้จะใกล้ที่สุด ขับไปอีก 17 กิโลก็ถึงแล้ว โห บรรยากาศสองข้างทางนี่ทำให้ผมหายเหนื่อยเลย ทุกคนดูบ้านฝั่งซ้ายมือนี่สิน่าอยู่มาก มีต้นไม้หลายอย่างเลย นี่ตรงนี้เป็นไฮไลท์ของถนนเส้นนี้เลยนะ พอมาถึงสะพานข้างหน้า เดี๋ยวขอขับชะลอชะลอก่อน ให้รถผ่านไปหมดก่อน เพราะว่าผมจะขับช้าๆถ่ายวิวให้ดู โอเค เหลือผมคนเดียวบนถนนและรถหลังโล่งมาก ตรงนี้เป็นแม่น้ำเจ้าพระยาที่ติดกับแม่น้ำสแกกรังของจังหวัดอุทัยธานี ถ้ามองไปฝั่งซ้ายมือนั่นไม่ใช่ริมฝั่งของแม่น้ำนะ แต่เป็นเกาะกลางแม่น้ำ และมีบ้านคนอยู่ในเกาะนี้ด้วย ก็เปิดโลกผมเหมือนกันนะ ทำให้อยากรู้เลยว่าเขาอยู่กันยังไง เดี๋ยวเราข้ามสะพานไปนี่ก็ถึงจังหวัดอุทัยแล้วนะ นี่คือแม่น้ำสแกกรัง สมัยก่อนน่ะที่ไม่มีสะพานนี้ก็จะใช้โป๊ะที่เป็นเรือที่เอาไว้ขนรถข้ามไปข้ามมาระหว่างชัยนาทกับอุทัย ก็ถ้ายังไม่มีสะพานนี้ผมก็คงเลือกทางที่เขียนว่าอุทัยตรงไปไวกว่านั่นแหละ เข้ามาถึงจังหวัดอุทัยแล้วแต่น้ำมันยังเหลืออยู่ งั้นยังไม่แวะเติมละกัน นู่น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 ทุกคนเห็นไหม มีวัดอยู่บนยอดเขานะครับ ถ้าไม่ไปก็คงพลาดแน่ๆ แต่ขออนุญาตไปหมุดหมายเขาปลาร้าของเราก่อน เดี๋ยวขากลับแวะมาแน่นอน อ้อ ที่เรียกว่าเขาปลาร้าเพราะว่าบ้านชายเขากับเขาปลาร้าคือที่เดียวกันนะครับ ตรงนี้เป็นอำเภอหนองฉางนะครับ พอเห็นโลตัสแล้วให้เราเลี้ยวซ้าย และขับมาอีกนิดเดียวก็จะเจอกับป้ายไปเขาปลาร้า แต่ตามต้นคลิปผมบอกว่าจะขับตรงไปนะครับ ไม่ได้เลี้ยวตามป้าย เพื่อจะพาไปดูถนนที่สวยที่สุดของจังหวัดอุทัยธานี โอเคขับตรงไปก่อน ขับมาแค่ประมาณนาที2นาทีก็จะได้เห็นเขาปลาร้าอยู่ไกลๆนู่นแล้วนะครับ อดใจไม่ไหวแล้วอยากให้ถึงไวๆจังเลย ตอนนี้ก็ได้เดินทางมาถึงบ้านทุ่งนาแล้วนะครับ ถ้าขับตรงไปก็จะเจอกับบ้านไร่ แต่ทางที่เราจะไปก็คือบ้านชายเขา ดูสิฮะ ตอนนี้ก็เริ่มเห็นภูเขาแบบใกล้ๆแล้วรู้สึกตื่นเต้นมากเลย แต่เดี๋ยวขอแวะปั๊มเติมน้ำมันก่อน เราจะได้ขับรถเที่ยวได้อย่างเต็มที่ ดูด้วยความตื่นเต้นนะฮะ ทำให้เลี้ยวผิดเลี้ยวถูกกันเลยทีเดียว ดันไปเข้าทางออกเฉยเลยนะฮะ พอขับเข้ามาก็จะหาป้ายเติม E20 นะฮะ แต่ว่าไม่มี อ่ะ ก็ไม่เป็นไร มีอะไรก็เติมไปก่อนนะฮะ ชั่วโมงนี้
9195จ้ะ
95ครับ
เท่าไหร่
เต็มถังครับ ผมก็เติม 95 ไป 160 บาทนะครับ ขับมาจากกรุงเทพ 268 กิโล ก็ถือว่าประหยัดน้ำมันใช้ได้เลย อีกแค่ 16 กิโลก็จะถึงจุดหมายปลายทางของเราแล้วนะครับ ขับมาจากปั๊มแค่กิโลเดียวนะครับ ก็จะเจอทางไปห้วยคดให้เลี้ยวขวา ซึ่งหลังจากนี้แหละจะเป็นจุดเริ่มต้นของการท่องเที่ยวของเราแล้ว พอเลี้ยวเข้ามาก็จะเจอกับเขาบางแกรกตั้งอยู่ตรงหน้า เป็นภูเขาที่ยาวมาก ยาวจนเอามาตั้งเป็นตำบลเขาบางแกรกได้เลย พอขับมาได้ไม่นานก็จะเจอกับจุดไฮไลท์แรกของเรา ถ้ามองดูดีๆ จุดใต้เมฆตรงนั้นนะคือภูเขานะ เดี๋ยวเราจะไปเที่ยวกัน นี่ไงเขาปลาร้าอยู่ทางขวามือเรานี่เองใกล้จะถึงแล้ว พอมาถึงบ้านวังบ่างให้เราขับช้าๆตรงทางโค้งนี่นะครับ ชะลอหน่อยชะลอหน่อยเดี๋ยวเลย พอมองตรงไปก็จะเห็นเกาะกลางถนนที่มีต้นไม้ขึ้นอยู่ ให้เราเลี้ยวตรงนี้เลย พอเลี้ยวก็จะเจอกับป้ายไปบ้านป่าเรา นี่คือเรามาถูกทางแล้ว พอหลังจากข้ามสะพานไปเตรียมตัวมองฝั่งขวาดูให้ดีนะฮะ ก็จะเห็นกับเขาปลาร้าแล้ว ดูสิฮะ ขนาดรถข้างหน้ายังจอดถ่ายรูปเลย เอ๊ะ หรือเปล่านะ ก็น่าจะจอดถ่ายรูปแหละ แต่ผมและเสียดายที่ไม่ได้จอดถ่ายรูปดีๆมาให้ทุกคนได้ดู แต่ไม่เป็นไรเดี๋ยวขับชะลอชะลอให้ทุกคนได้ดูไปก่อนละกันนะครับ ตรงนี้ก็เป็นวิวจากเขาดงยาง เขาปลาร้า และก็เขาทรมะนะฮะ ซึ่งโชคดีมากๆนะที่ถนนตรงนี้โล่ง ทำให้ได้เห็นวิวสวยๆขนาดนี้นะ โอ้โห นี่ถ้ามีนกบินเข้ามาในเฟรมกล้องด้วยนะ น่าจะสวยมาก อย่างกับอยู่ในเทพนิยาย และขับมาอีกนิดเดียวไม่ถึงกิโลนะครับ ก็จะเจอกับทุ่งหญ้านาข้าวที่เขียวขจีขนาดนี้ และท้องฟ้าวันนี้ก็สวยอีก ถือว่าคุ้มค่ามากที่เลือกมาทางนี้ มีอุโมงค์ต้นไม้คลายร้อนให้เราด้วยเป็นระยะระยะ พอขับมาอีกแป๊บเดียวก็จะเจอกับทางเลี้ยวขวาเพื่อมุ่งหน้าไปเขาปลาร้า และมีไก่อยู่ตรงก่อนทางเลี้ยวด้วยนิดนึงนะฮะ ก็เลี้ยวเข้าไปเลย ทางตรงนี้ตรงและโล่งมาก ทำให้เห็นภูเขาได้ทุกลูกที่อยู่บริเวณนี้เลย ไม่ว่าจะเป็นเขาทรมะ ส่วนไกลๆนู่นคือเขาดงยาง และที่เหมือนช้างนอนอยู่คือเขาโจโก้ ผมมองเป็นรูปช้างนะ ใครจะมองเป็นรูปอะไรตามแต่จินตนาการของแต่ละคนเลย นี่ผมก็ไม่คิดนะว่าจะเจอกับวิวสวยขนาดนี้เกินจินตนาการของผมไปมาก รู้สึกคุ้มจริงๆที่เลือกมาทางนี้ เหมือนเหมาถนนเส้นนี้เลยนะ ขับอยู่คนเดียว ความเป็นจังหวัดอุทัยนี่มีความลึกลับอยู่เหมือนกันนะเนี่ย แต่ดันรู้สึกอบอุ่นไม่ได้มีความน่ากลัวเฉยเลยนะฮะ ผมนี่ขับไปยิ้มไปไม่รู้ทำไมเหมือนกัน ผมชอบทางด้านขวามือนี้จังเลยอ่ะ เป็นบ่อน้ำเล็กๆ แล้วก็มีต้นไม้ล้อมรอบ พอขับมาใกล้ๆกับเขาปลาร้าแล้วก็ให้สังเกตทางเลี้ยวซ้ายนะครับ เนี่ยบ้านชายเขาไปทางนี้นี่แหละ ผมพาไปเที่ยวแน่นอน เดี๋ยวกลับมานะครับ และผมก็ขอขอบคุณทุกคนที่รับชมจนมาถึงตอนนี้นะครับ แต่ผมอยากจะรบกวนทุกคนนิดนึงนะฮะ ช่วยคอมเมนต์ติชมผมหน่อยเพื่อปรับปรุงให้คลิปหน้าๆต่อๆไปดีขึ้น ดูสิฮะ ข้างหน้านั่นไง เขาบางแกรก แม่ ยาวจริงๆ ทางที่ผ่านมาเมื่อสักครู่จะเห็นว่าทุกคนทำนากัน แต่ว่าพอขึ้นมาอยู่ใกล้ๆภูเขาก็จะเห็นทุกคนทำไร่ เพราะว่าตรงนี้เป็นพื้นที่ที่สูงกว่านั่นเองนะฮะ เย่ ขับมาตั้งนานเจอรถแล้ว เป็นยังไงล่ะ รถขายของเก่าซะด้วย ตรงนี้ก็คือวัดเทพนิมิตรนะครับ หรือเรียกว่าวัดเขาปลาร้าเลยก็ได้มั้งเนี่ย มิน่าบนถนนไม่มีคนชาวบ้านมารวมตัวกันอยู่ที่นี่นี่เอง เดี๋ยวแวะเข้าไปดูดีกว่าเขาทำอะไรกันนะ